หลังจากที่ไทย พี บี เอส ร่วมกับโรงพยาบาลบ้านแพ้วขอรับบริจาคทุนทรัพย์ในการจัดทำรถบัสและซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ตรวจวัดสายตาให้กับเด็กๆในถิ่นทุรกันดารล่าสุดรถคันนี้พร้อมลงพื้นที่ออกตรวจวัดสายตาให้กับเด็กๆแล้วปคบและกรมปศุสัตว์ตรวจค้นจับกุมร้านค้าในตลาดนัดจตุจักรโดยมีการจับกุมร้านขายสัตว์เลี้ยงอาหารสัตว์และยาสัตว์รวมทั้งคลินิกสัตว์ สมาคมโคเนื้อแห่งประเทศไทยพร้อมสมาชิกร้องคสช.ช่วยแก้ไขปัญหาการขาดแคลนโคเนื้อในประเทศไทยเนื่องจากรัฐไม่ส่งเสริมสนับสนุนต้นทุนแพงทำให้เกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อลดลงวอนผู้ที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาดูแล สวัสดีค่ะท่านผู้ชมครับพบกับดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลในรายการสถานีประชาชนค่ะวันนี้วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะกับเรื่องราวของคนในสังคมที่เราจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะวันนี้มีพี่น้องนะคะจากสมาคมโคเนื้อแห่งประเทศไทยมาร้องเรียนในรายการเดี๋ยวขอตัวแทนคุณพี่ท่านนี้ก็ได้นะคะอยากให้ทางรายการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ครับก็ณปัจจุบันนี้นะครับเกิดปัญหาเรื่อง โคเนื้อขาดแคลนนะครับเพราะว่ามีการส่งโคเนื้อออกไปยังต่างประเทศนะครับแล้วก็ เนื่องพอโคเนื้อขาดแคลนก็จะมีเนื้อบางส่วนที่ถูกนำเข้าโดยทั้งที่ถูกกฎหมายและก็ผิดกฎหมายนำเข้ามาขายจำหน่ายในประเทศไทยนะครับทำให้ โคเนื้อที่เหมือนจะขาดแคลนราคา น่าจะสูงขึ้นแต่ว่าราคากลับต่ำลงนะครับอันนี้ก็เลยอยากจะให้หน่วยงานภาครัฐแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับช่วยเข้ามาดูแลแก้ปัญหาในเรื่องนี้ครับผม
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยววันนี้ทางรายการประสานงานทางกรมปศุสัตว์ด้วยนะคะจะได้มาหาวิธีแก้ไขปัญหาค่ะท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ใครมีปัญหาลำบากเดือดร้อนก็ปรึกษากันเข้ามาได้นะคะขอความช่วยเหลือได้ค่ะหมายเลขโทรศัพท์ของรายการนะคะศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งและ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หก สาม ศูนย์ ถึง สาม ค่ะสามารถปรึกษาข้อกฎหมายได้นะคะสภาทนายความส่งทนายความมาประจำอยู่ที่รายการของเราทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะวันละสองท่านด้วยกันนะท่านแรกวันนี้คุณพันธิพาตานวงศ์ค่ะ ท่านที่สองคุณอารดาโถรัตน์ค่ะ แล้วก็ช่องทางที่ติดต่อสื่อสารกันนะคะยังมีในส่วนของช่องทางสมาร์ทโฟนใครที่เล่น Facebook เล่น ไลน์ นะคะสามารถที่จะ add friend สมัครเป็นเพื่อนกับรายการของเราพิมพ์คำว่า People Thai พี บี เอส นะคะจากนั้นก็ส่งข้อมูลข่าวสารร้องเรียนร้องทุกข์แจ้งเหตุต่างๆหรือว่าแสดงความคิดเห็นร่วมในรายการของเราได้นะคะเรื่องแรกนะคะท่านผู้ชมคะหลังจากที่ไทย พี บี เอส ของเราได้ร่วมกับโรงพยาบาลบ้านแพ้วขอรับบริจาคทุนทรัพย์นะคะในการจัดทำรถบัสแล้วก็จัดหาอุปกรณ์มาประจำไว้นะคะบนรถบัสเพื่อที่จะออกตรวจให้กับน้องๆเยาวชนในถิ่นทุรกันดารขณะนี้นะคะต้องเรียนให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่ามีการดำเนินการนะคะลงพื้นที่ไปให้บริการน้องๆเยาวชนกันแล้วค่ะเราจะไปติดตามรายงานจากคุณตีรัตน์มีบุญค่ะ
พื้นที่แรกนะคะที่รถโมบายสีส้มคันใหญ่คันนี้นะคะพร้อมด้วยอุปกรณ์ตรวจวัดสายตาที่ทันสมัยได้ลงพื้นที่ไปนั้นนั่นคือที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีค่ะซึ่งได้มีการตระเวนออกตรวจวัดสายตาให้กับเด็กนักเรียนทั้งหมด สิบเอ็ด โรงเรียนด้วยกันโดยเด็กๆที่นี่ครอบครัวส่วนใหญ่มีฐานะยากจนนะคะจากการตรวจวัดสายตาเด็กๆจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คนพบเด็กมีความผิดปกติทางสายตาทั้งหมด ยี่สิบหก คนด้วยกันซึ่งมีทั้งสายตาสั้นแล้วก็สายตาเอียงนะคะโดยการลงพื้นที่ในครั้งนี้ก็ทำให้เด็กๆและครูทุกคนรู้สึกไม่ถูกทอดทิ้งนะคะแม้ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกลค่ะ
ถ้าพูดถึงความรู้สึกจริง ๆ ดีใจมากๆเลยนะที่ช่วยเด็กที่มีปัญหาแบบเนี้ยเขาจะมีโอกาสว่าได้มาวัดถึงโรงเรียนเลย แล้วก็จะได้แว่นไปใช้เองเลย โดยชนิดที่ผู้ปกครองจะไม่ต้องมาเป็นภาระให้เขา ช่วยช่วยช่วยผู้ปกครองได้เยอะเลย ช่วยโรงเรียนด้วยนะคะ ทั้งสองอย่าง
เล็กบุญเอี่ยมนักเรียนโรงเรียนวัดหนองตะโกพบมีอาการสายตาสั้นค่ะเล็กบอกว่ามีอาการแบบนี้มานานแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปบอกใครเพราะตนเองอาศัยอยู่กับหลวงตาที่วัดและก็ไม่มีเงินพอที่จะไปโรงพยาบาลส่วนเด็กๆอีกหลายคนค่ะที่ก่อนหน้านี้แม้จะรู้ว่าตนเองมีความผิดปกติทางสายตาแต่ก็ไม่กล้าที่จะบอกครอบครัวเพราะรู้ว่ามีเงินไม่มากพอและไม่อยากเป็นภาระซึ่งการที่มีรถโมบายพร้อมด้วยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่เข้ามาตรวจวัดสายตาถึงโรงเรียนในครั้งนี้ก็ทำให้เด็กๆหลายคนได้มีการมองเห็นที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
จะใส่ช่วงเวลาเรียนค่ะ ก็จะเก็บรักษาไว้ให้ดีค่ะ เท่าที่เราจะทำได้จะได้คุ้มค่ากับการที่ทางเขาได้จัดให้เราอะค่ะ
ให้สิ่งดีๆกับเราครับให้สิ่งสายตาใหม่ให้เรา มองเห็น ทำอะไรได้ดีขึ้นชัดขึ้นครับ
การอ่านตัวอักษร การอ่านตัวเลข และการดูจากรูปภาพแบบนี้นะคะ เป็นเพียงการคัดกรองเด็กที่มีความผิดปกติทางสายตาเบื้องต้นเท่านั้น รวมถึงการหยอดยาเพื่อขยายม่านตา หรือว่าการใช้เครื่องวัดสายตา นั่นเป็นเพียงการวัดค่าสายตาในเบื้องต้นเช่นเดียวกันค่ะ แต่ยังมีเครื่องมือที่สำคัญอีกชิ้นหนึ่งนะคะ นั่นคือเครื่องวัดเลนสายตาที่อยู่บนรถโมบายสีส้มคันนี้ค่ะ นายแพทย์พรเทพพงษ์ทววิกรนะคะผู้อำนวยการศูนย์จักษุและต้อกระจกโรงพยาบาลบ้านแพ้วบอกว่าเครื่องวัดเลนสายตาชิ้นนี้นะคะเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญค่ะที่จะบอกได้ว่าผู้มีอาการทางสายตาเหมาะสมกับเลนแบบใดนะคะโดยเครื่องมือชิ้นนี้จะอยู่ในโรงพยาบาลขนาดใหญ่เท่านั้นและจะไม่มีการเคลื่อนย้ายออกจากโรงพยาบาลค่ะ ส่วนตัวอย่างกรอบแว่นสวยๆแบบนี้นะคะก็เป็นส่วนสำคัญค่ะที่จะจูงใจให้เด็กๆได้เลือกใส่ตามใจชอบค่ะ สำหรับการตัดแว่นนะคะ จะขอสนับสนุนงบประมาณจากอบต.แต่ละพื้นที่ในการจัดซื้อเลนค่ะ เนื่องจากเลนนี้มีราคาแพงนะคะ แล้วก็จะใช้เวลาในการตัดแว่นประมาณหนึ่งสัปดาห์ รถโมบายคันนี้ก็จะกลับมาที่โรงเรียนอีกครั้ง พร้อมกับแว่นสายตาที่มีคุณภาพค่ะ มามอบให้กับเด็กๆนะคะและนี่ก็เป็นน้ำใจของคนไทยทั่วประเทศที่ร่วมการบริจาคเงินทำให้โครงการดีๆแบบนี้เกิดขึ้น โดยมีไทย พี บี เอส และโรงพยาบาลบ้านแพ้ว ช่วยกันสานต่อไปยังเด็กที่ยากไร้ ได้มีอนาคตที่ดี และเป็นกำลังสำคัญของประเทศชาติต่อไปค่ะ ตรีรัตน์มีบุญไทย พี บี เอส รายงาน
และในช่วงนี้นะคะท่านผู้ชมคะเราเองก็จะได้ชวนท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะได้มีส่วนร่วมนะคะในทานน้ำใจที่เราจะมอบให้กับโรงพยาบาลบ้านแพ้วนอกเหนือจากการบริจาคเงินนะคะในการช่วยกันจัดหารถบัสและก็อุปกรณ์ตรวจตาวันนี้นะคะคุณหมอพรเทพพงษ์ทวิกรนะผู้อำนวยการศูนย์จักษุและต้อกระจกโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนนะคะก็จะเป็นผู้แทนของโรงพยาบาลรับมอบนะคะจากคุณทฤษฎีตุลยอนุกิจนะคะเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัท เอส ซี Law Distribution ประเทศไทยจำกัดซึ่งมอบเลนสายตานะคะ สองพัน คู่มูลค่าคู่ละ หนึ่งพัน บาทเป็นเงิน สองล้านบาทให้กับโรงพยาบาลบ้านแพ้วด้วยค่ะ นะคะ ค่ะต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณทฤษฎีเรียนเชิญทั้งสองท่านนั่งลงเลยนะคะเราจะได้สนทนากันเพราะว่าพอพูดถึงเรื่องของโรงพยาบาลบ้านแพ้วใครที่ติดตามชมรายการสถานีประชาชนก็จะพอทราบนะคะเกี่ยวกับเรื่องของรถบัสตรวจตาต้องถามคุณหมอนะคะว่าคุณหมอพรเทพคะตอนนี้รถบัสตรวจตาของเราอะนะคะเราได้มีการดำเนินการยังไงแล้วบ้างคะ
ครับจริงๆรถบัสเนี่ยนะครับเรารวมทุนกันมาตั้งนานครับแต่ว่าเราต้องไปทำการประกอบ ตัวรถขึ้นมานะครับเพื่อจะออกแบบที่เราวางแบบไว้รวมถึงก็เราได้สั่งเครื่องมือจากต่างประเทศนะครับเพื่อมาติดตั้งในรถคันนี้ก็ตอนนี้เราเสร็จเรียบร้อยเราจึงติดต่อไปที่โรงเรียนครับโดยกระบวนการที่โรงเรียนนี่เราจะเลือกโรงเรียนที่มีฐานะยากจนนะครับอยู่ในเขตทุรกันดารนะครับที่เด็กเขาขาดหรือขาดโอกาสนะครับ โดยเริ่มต้นจากเราก็ไปติดต่อคุณครูนะครับแล้วก็นัดคุณครูรวมๆกันนะฮะอย่างที่เราไปที่ท่าม่วงเนี่ยครับนะฮะสิบกว่าโรงเรียนนี่เราก็นัดคุณครูมารวมกันเสร็จแล้วเราให้ความรู้ครูว่าการวัดเด็กที่ถูกต้องเป็นอย่างไรเด็กคนไหนที่เราเรียกว่าสายตาผิดปกติบ้างและควรได้ดูแว่นนะครับแล้วก็แว่นที่เราจะให้เด็กนั้นมีเป็นอย่างไรนะครับมาพอครูมีความรับทราบแล้วเราก็เริ่มไปเข้าไปที่ตรวจเด็กกันนะครับอย่างที่เราไปที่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 กาญจนบุรีเนี่ยนะครับนะฮะเป็นโรงเรียนที่ถือว่าโรงเรียนที่ค่อนข้างส่วนใหญ่มีเด็กค่อนข้างยากจนนะครับก็ไปตรวจไป
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย กว่าคน นะครับ
นั่นหมายความว่าเราไปตรวจอาจจะเป็นณจุดโรงเรียนหนึ่งแต่เด็กๆที่เข้ามาตรวจก็จะมาจากประมาณสิบโรงเรียนในพื้นที่นั้นไหมหรือว่าเป็นโรงเรียนใดโรงเรียนหนึ่งเลยคะ
ครับ เรา เราไปตรวจทุกโรงเรียนเลยฮะ
อ๋อเดิน
ตะเวน
ขับรถไปตรวจ
ครับตรวจโรงเรียนเลยฮะนะครับตรวจทุกโรงเรียนเลยครับแล้วก็อาจจะพบว่ามีเด็กคนไหนที่มีผิดปกติเราก็จะคัดออกมานะครับแล้วก็มาตรวจเข้าเครื่องวัดต่างหากเพื่อวัดแว่นต่างหากว่าคนนี้มีผิดปกติแล้วควรจะมีสายตาอะไรบ้าง
อ๋อ ค่ะ
นะครับนะฮะ
ค่ะ แล้วใน หนึ่งพันห้าร้อย คนที่อำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ผลตรวจเด็กๆเป็นยังไงบ้างมีปัญหาเรื่องสายตากันเยอะไหมคุณหมอ
เอ่อ ใช่ครับมีปัญหาเด็กจำนวนหนึ่งที่เด็กปัญหาคือประมาณยี่สิบเจ็ดคนนะครับยี่สิบเจ็ดคนที่เราเจอว่ามีสายตาผิดปกติ
ค่ะ
แต่ที่น่าสงสารกว่านั้นก็คือว่าเด็กจำนวนนี้จริงๆจำนวนหนึ่งเขารู้ตัวเลยฮะว่าเขามีสายตาที่มองไม่เห็น
อืม อ๋อ ขนาดมองไม่เห็นเลยเหรอคะ
คือปัญหาที่แย่ฮะคือต้องมาลงเล่ากันบ้านเพื่อนข้างๆฮะว่ามองเห็นไม่เห็นกระดานแต่ว่าแม้เราเด็กผิดปกติจริงรู้ตัวจริงไปบอกมีเด็กคนหนึ่งบอกว่าไปบอกคุณยายแต่คุณยายบอกไม่มีตังค์จะตัดแว่นให้
อ๋อ ค่ะ โอ้รู้ทั้งที่รู้นะคะ
นะทุกวันนี้ ใช่ครับแม้ว่ารู้ทั้งรู้ว่านี่คือความน่าสงสารนะครับอันนี้นะฮะผมรู้สึกว่าเราได้มีโอกาสเข้ามาช่วยเด็กๆเหล่านี้กันนะครับนะเพื่ออะไรนี้ครับ
อ๋อ ค่ะ นี่นี่คือเป็นครั้งแรกที่ที่รถของเราออกให้บริการ
ครับ
นะคะ ฉะนั้นจะเห็นเลยนะคะว่าท่านผู้ชมแค่จังหวัดกาญจนบุรีอำเภอเดียวนะคะ ก็คืออำเภอท่าม่วง
ครับ
เราพบเด็กที่มีปัญหาประมาณ ยี่สิบเจ็ด คนแล้วนะคะ
ครับ
คราวนี้คงต้องถามคุณทฤษฎี
ครับ
นะคะ เพราะว่าในส่วนของการร่วมบริจาคทานน้ำใจครั้งนี้ก็คือเป็นเลนสายตานะคะ ทำไมทางบริษัทของเรา เอส ซี Roy Distribution ประเทศไทยจำกัดจึงได้มีนโยบายหรือมีเจตนารมณ์มาร่วมในงานครั้งนี้คะ
ครับจริงๆบริษัท Essilor เราเป็นบริษัทยอดขายอันดับหนึ่งทั่วโลกอยู่แล้วนะครับแล้วเราผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตาเรามีนโยบายสองฝั่งด้วยกันสิ่งแรกก็คือทำยังไงพัฒนาผลิตภัณฑ์ของเราโดยเทคโนโลยีสูงสุดเพื่อจะได้ให้คนมีสายตาที่ดีขึ้นอีกส่วนหนึ่งเรารู้ว่าประชากรโลกมีปัญหาเรื่องสายตาค่อนข้างเยอะและไม่ถูกแก้ไข
อืม
ถึงขนาดระดับ สองพันห้าร้อย ล้านคนนะครับและเราก็มีวิจัยกับต่างประเทศว่าการที่เรามีปัญหาสายตาครับเด็ก
ค่ะ
มีปัญหาสายตาปุ๊บเขาไม่สามารถทำ เรียนรู้ทำให้กลายเป็นคนที่ด้อยโอกาสเรามีทำสถิติอันนี้วิจัยตรงนี้ออกมาแปลว่าสายตาของเด็กนี่แต่ถ้าเราก็ต้องพัฒนาชาติใช่ไหมครับพัฒนาความรู้เราต้องให้เด็กมีสายตาที่ดีขึ้นเพื่อ
อืม ค่ะ
จะได้ไม่เสียประโยชน์ตรงจุดตรงนี้แล้วเราก็เลย ได้คุยกับคุณหมอนะครับคุณหมอพรเทพก็กับโรงพยาบาลบ้านแพ้วแล้วเรามีไอเดียที่ค่อนข้างตรงกันและ เอสซี เราเรามีนโยบายที่ต้องการสนับสนุนและช่วยเหลือ
ก็เลยร่วม
นอกเหนือจากทำ ใช่ครับ
บริจาคอืม
ร่วมบริจาคตรงนี้ครับ
ค่ะ สองพัน ชุดในเบื้องต้นที่กาญจนบุรีก็ ยี่สิบเจ็ด ชุดแล้วนะคุณหมอเราเหลืออีก
ใช่ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ชุด
อ๋อครับนะฮะไม่กลัวฮะครับ
<laughs> ค่ะต้องถามว่าในในแผนการออกตรวจนะคะของทางบ้านแพ้วเรานี่จะเป็น ทุกเดือนหรือว่ายังไงคะคุณหมอนับจากนี้ไปเลยค่ะเผื่อว่าจังหวัดอื่นๆเขาจะได้รอความหวังว่าใกล้ถึงคิวจังหวัดเขาหรือยัง
จริงๆ ใช่ครับคือจริงๆแล้วเรา plan ว่าอย่างนี้นะครับตอนนี้การถัดไปที่เราจะเข้าไปคือที่อำเภอกำแพงแสนนะครับก็ติดต่อใช่นครปฐมครับ
นครปฐม ค่ะ
แล้วเราก็จะขยายไปเครือข่ายที่ไกลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรา plan ว่าจริงๆนะสุดท้ายที่เราทำได้คือจะทำทุกสัปดาห์ฮะที่เราจะออกไปกันนี้ให้ได้นะครับ
อ๋อ ค่ะ
เราเชื่อว่ามีเด็กอยู่จำนวนมากทีเดียวที่มีปัญหาแต่ทุกครั้งที่เราติดต่อนี่เปิดเนื่องจากให้ต้องโรงเรียนต้องพร้อมด้วยนะครับไปติดต่อเพื่อจะให้เด็กออกมาตรวจเนี่ยเด็กโรงเรียนต้องเขาต้องพร้อมระดับหนึ่งที่เราจะให้เข้าเราไปตรวจด้วย นะครับงั้นเราก็จึงบอกว่าอาจจะต้องใช้เวลาติดต่อนิดหน่อยในการประสานงานแต่เชื่อว่าระยะยาวนี้น่าจะมีเยอะแน่นอน
ค่ะ คือถ้าฟังอย่างนี้แล้วดิฉันเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็น ผู้ปกครองก็ดีหรือว่าคุณครูนะคะฟังทางคุณหมอพรเทพเล่าอาจจะมีความรู้สึกว่า ถ้าโรงเรียนของดิฉันพร้อมจะติดต่อมาเอง <laughs> แทนที่จะรอบ้านแพ้วติดต่อไปได้ไหมคะอะไรเงี้ย
ยินดีเลยครับถ้าจริงพร้อมจะได้ได้ครับนะเพียงแต่ว่าเราข้อข้อหนึ่งคือว่าเราพยายามจะจัดเป็นกลุ่มนะฮะยกตัวอย่างเช่นถ้าไปอำเภอหนึ่งเราก็อยากจะได้หลายๆโรงเรียนพร้อมกันนะครับเพื่อไปทำการคัดกรองเพราะไปทุกครั้งนี่เราจะต้องมีการเดินทางออกไปใช่ไหมฮะ
สามารถได้ไหมคะคุณหมอ อืม อืม ค่ะ
อ่างั้นมีการเพื่อไม่เราอยากจะมีได้หลายโรงเรียนให้ได้รับการตรวจพร้อมๆกันอย่างที่ไปท่าม่วงเราใช้เวลาหนึ่งอาทิตย์ในการตรวจทั้งหมดทุกโรงเรียนนะครับไปประจำที่นู่นเลยแล้วก็ตรวจทุกโรงเรียนกันนะครับ
อ๋อ ค่ะ ดีดีไปทีก็เป็นอาทิตย์เหมือนกันนะคะ
นะครับ ใช่ครับ
มีทั้งทีมคุณหมอพยาบาลเจ้าหน้าที่ผู้ผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ไปครบทีมเลยไหมคะคุณหมอ
ครบทีมครับเราจะมี optometrist นะฮะเป็นผู้เรียกทัศนมาตรนะครับก็ออกไปนี้ด้วยเพื่อไปตรวจเด็กนี้ด้วยนะครับแล้วมีพยาบาลนะฮะที่เราดูแลให้นะครับ
ค่ะ อืม ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดท่านผู้ชมบางท่านชมอยู่อาจจะอยู่จังหวัดสุรินทร์อยู่ภาคเหนืออยู่อีสานอย่างเงี้ยนะคะก็ก็สามารถแจ้งความประสงค์เข้ามาได้แต่ว่าก็อาจจะต้องรอจัดคิว
ใช่ครับ
นิดหนึ่งนะคะแต่ว่าในการดำเนินการอย่างที่บอกนะฮะเราได้ เลนสายตามาสองพันชุดนี้ถ้าเกิดสมมติคุณหมอออกตรวจได้อย่างนี้แล้วมันหมดทำยังไงคะเนี่ย
อ๋อแต่ถ้าคุณหมอขยันนะครับออกตัวเยอะนะเราก็ยินดีบริจาคเพิ่มเติมอยู่แล้วครับเพราะมันเป็นการช่วยเหลือสังคมครับ
คุณทฤษฎีคะ อื
จริงๆอันนี้สำคัญมากๆเลยให้คนมองโลกที่ดีขึ้นและชัดขึ้นนี่สำคัญมากครับ
ม อยู่อยู่ ก็คือทางทางบริษัทยินดีให้การสนับสนุนต่อเนื่องได้ใช่ไหมคะเพราะว่าแค่แค่อำเภอเดียวยังยี่สิบเจ็ดชุดนี่ดิฉันว่าคุณหมอออกตรวจดีไม่ดีสิ้นปีนี้ก็อาจจะพร่องไปเยอะเหมือนกันนะ
ใช่ครับ ต่อเนื่องเลยครับครับ ครับ
ใช่ครับ
นะคะคุณหมอนอกเหนือจากเรื่องของเลนส์สายตาแล้วเพื่อให้การทำงานนะของรถตรวจเรามีประสิทธิภาพช่วยเหลือเด็กๆได้มากขึ้นเรายังขาดในส่วนไหนอีกไหมคะเผื่อว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่จะได้ช่วยเติมเต็มกันได้
อ่า ครับจริงๆแล้วนะฮะเราในหลักการที่เราจะพยายามให้โครงการนี้มันอยู่ยั่งยืนยงไปตลอดนะครับเพราะเราเชื่อว่าโรงเรียนเด็กอีกเยอะฮะนะครับแล้วเด็กปีนี้ไปเสร็จก็จะมีเด็กชุดใหม่ที่เข้าโรงเรียนในปีถัดไปอีก เรากำลังคิดอยู่ว่าทำให้โครงการนี้ยั่งยืนได้อย่างไรนะครับจริงๆเราตั้งใจว่าจะต้องระดมทุนบางอย่างเช่นว่าติดต่ออบตอบจต่างๆนะฮะมาช่วยเราสนับสนุนในการที่เราเข้าไปทำในบางอย่างนี้ได้นะครับ ก็เลยจำเป็นทีนี้ในในบางส่วนนี้บางที่นี่เขาอาจจะไม่มีงบสนับสนุนเรานะครับ
อืม
นี่ก็ยังจริงๆก็ยังอยากว่าเผื่อใครที่อยากสนใจเข้ามาร่วมกันสนับสนุนโครงการนี้ด้วยนะครับก็อาจจะช่วยให้เรานั้นทำให้เราไปตรวจเด็กๆได้วันนี้ดีใจครับที่ยังบริษัทเอสซีลอที่เป็นบริษัทเลนระดับโลกนี่เข้ามาช่วยเราระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าเราก็ยังเชื่อว่ายังมีขาดอื่นเช่นกรอบเลนอะไรนะครับนะฮะหรือ
อืม
ที่ต้องเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆอะไรเงี้ยนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายบ้างอย่างเงี้ยก็ทำให้เราสามารถอยู่ทำโครงการนี้ได้ตลอดเช่นเดียวกัน
อืม ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเกิดไปตรวจตาวัดสายตาแค่เลนส์สายตาไม่ไม่ครบองค์ประกอบนะมันก็ต้องมีขาขา
นะครับ ใช่ครับ
ครับ
แว่นกรอบแว่นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
หรือแม้แต่บางท่านอาจจะช่วยบริจาคเป็นงบประมาณมาก็ได้นะแล้วมีหมายเลขบัญชีด้วยนะท่านผู้ชมคะชื่อบัญชีว่าโรงพยาบาลบ้านแพ้วองค์การมหาชนเพื่อกองทุนจัดซื้อรถบัสวัดสายตาเด็กเคลื่อนที่นะคะธนาคารกรุงไทยสาขาบ้านแพ้วเลขที่บัญชีนะคะ
ใช่ครับ
เจ็ด สี่ ห้ ศูนย์ สอง เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สอง ประเภทออมทรัพย์นะคะแต่ถ้าเกิดใครจดไม่ทันไม่เป็นไรสามารถโทรศัพท์มาสอบถามที่รายการสถานีประชาชนเพิ่มเติมได้นะคะถามทางคุณทฤษฎีนะคะว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ร่วมบริจาคครั้งนี้ถ้าหากว่าในส่วนของพี่น้องประชาชนทั่วไปหรือแม้อาจจะเป็นภาคเอกชน
ครับ
นะเหมือนคุณทฤษฎีอยากจะฝากบอกยังไงบ้างไหมคะในการเชิญชวนมาร่วมกันทั้งครั้งนี้
จริงๆสายตาเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ ดวงตามีแค่ดวงตาเดียว เวลาเสียไปปุ๊บแก้ไม่ได้นะครับ เราต้องใส่ใจดวงตาเยอะขึ้น แล้วก็แล้วก็ การที่เราสามารถช่วยเหลือเด็กให้มองภาพชัดขึ้นทำให้เขาเรียนรู้ดีขึ้น ก็พัฒนาประเทศไป ด้วยกันครับ ต้องช่วยช่วยกันนะครับ
ส่งผลได้นะคะค่ะแล้วคุณหมอพรเทพล่ะคะอยากจะฝากบอกถึงท่านผู้ชมรายการสถานีประชาชนว่ายังไงบ้างคะ
อืม ครับ
จึงจะขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนับสนุนโครงการนี้เกิดขึ้นมานะครับผมในฐานะเป็นผู้ปฏิบัตินี่ผมรู้สึกดีใจมากเพราะเราไปสัมผัสเด็กๆแล้วเราเจอว่าเด็กครับต้องการจริงๆและเด็กเหล่านั้นเป็นเด็กที่ด้อยโอกาสวันนี้เราได้หยิบยื่นโอกาสเหล่านั้นช่วยเด็กแล้วนะครับนะแล้วก็สัญญาว่าจะทำโครงการนี้ให้ดีต่อไปนะครับขอบคุณทุกคนด้วยที่สนับสนุนเรามาตลอดนะครับ
ค่ะช่วยกันนะคะก็อนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านที่จะได้ร่วมบริจาคกันทั้งที่บริจาคมาแล้วแล้วก็กำลังจะบริจาคต่อไปด้วยแล้วก็รายการสถานีประชาชนก็จะติดตามความคืบหน้าของโครงการมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้ทราบเป็นระยะระยะนะคะวันนี้ต้องขอบพระคุณคุณหมอพรเทพแล้วก็คุณทฤษฎีมากนะขอบพระคุณค่
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ะ ค่ะช่วยกันนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาช่วยกันต่อค่ะกรณีร้านขายสัตว์ที่ตลาดนัดจตุจักรนะคะก่อนหน้านี้ทางรายการสถานีประชาชนเคยนำเสนอเตือนภัยนะคะคนที่ซื้อสัตว์เลี้ยงจากตลาดนัดจตุจักรให้ระมัดระวังนะคะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงบางตัวนะคะนำมาไม่กี่วันนะคะก็มีอาการเจ็บป่วยบางตัวถึงตายนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องการปลอมแปลงใบรับรองจากนายสัตวแพทย์นะคะล่าสุดค่ะตำรวจปคบแล้วก็กรมปศุสัตว์ลงตรวจแล้วนะคะติดตามรายละเอียดได้จากคุณธิดารัตน์สินปรึกษาในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ